Yeah. เอ้ย เอ้ยตีกัน เอ้ยตีกันกันกัน เอ้ยเอ้ย
ได้โปรดเธอลืมกันไปสักทีไอ้ คือเรื่องราวที่ผ่านมาเป็นปีไอ้ ทิ้งกันฉันหรือเปล่าฉันน่ารำคาญหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ฉันก็เป็นรอยจีหรือเปล่าได้โปรดเธอลืมกันไปสักทีไอ้ คือเรื่องราวที่ผ่านเป็นปีไอ้ ฉันยังจะขอโทษอยู่ตอนนี้ฉันก็ไม่รู้เลยที่ฉันก็จะอยากจะบอกแต่ลืมไปสักทีไอ้ yeah ไอ้ฉันทำตัวน่ารำคาญหรือเปล่าฉันรำคาญหรือเปล่าหรือฉันเป็นศิลปินแล้วเธอไม่อยากให้ฉันได้อยู่และพร้อมจะกลับมาเพื่อไอ้ถ้าเกิดว่าเธอไม่รักแล้วจะกลับมาเพื่อไอ้จะกลับมาเชื่อคือเรื่องราวตอนนี้ฉันก็ไม่รู้จะกลับมาเพื่อฉันอยากให้เธอได้ลืมเอาไว้ในความจำเสื่อม yeah คือฉันอยากให้เธอรู้เอาไว้ว่าฉันยังรักแต่เธอคนเดียวทั้งใจฉันยังมีแต่เธอคนเดียวทั้งใจเข้าใจไหมคือในตอนนี้ฉันเองก็ไม่อยากจะลืมอยากฉันเองก็ไม่รู้และไม่อยากจะเข้าใจฉันเองก็ไม่สน you can try to love me oh black in the gang toxic แล้วก็พวกกูแดงเจอพวกกูขีดเส้นใต้พวกกูยังในร้องว่า slayer ฉันอยากจะบอกให้เธอตอนนี้ยังไม่ลืมฉันน่ารำคาญหรือเปล่าฉันทำตัวเหี้ยหรือเปล่าหรือที่ฉันเป็นศิลปินเพราะว่าเธออยากให้อยู่เธอเลยไม่อยากให้ฟังเพลงนี้เธอบอกว่าเธอบอกว่าเธอชอบแรปและตอนนี้ฉัน
บอกว่าเธอน่ะชอบคนแรปน้อย
ฉันไม่ใช่ toxic หรือเปล่าฉันบอกว่าเธอชอบคนแรปน้อยลืมกันไปสักที คือเรื่องราวที่ผ่านมาเป็นปี ฉันน่ารำคาญหรือเปล่าฉันทำตัวเหี้ยหรือเปล่าในตอนนี้ฉันก็ไม่รู้แหละฉันอยากจะบอกหรือเปล่าได้โปรดเธอลืมกันไปสักทีไอ้ คือฉันยังไม่ได้บอกให้เธอได้ลืมเอาไว้ฉันความทรงจำในความทรงจำและเธอก็ความจำเสื่อมเธอในความจำเสื่อมเธอรู้ตัวไหมได้โปรดเธอลืมกันไปสักทีไอ้ ตอนนี้ฉันก็ไม่อยากให้เธอรู้ฉันนั้นก็ยังรักเธอตลอดไปตอนนี้ฉันนั้นก็อยากให้บอกอยากจะบอกให้เธอว่าเดี๋ยวโปรดเธอลืมมันไปสักทีไอ้ ตอนนี้ฉันยังรักเธอมันคือภาพบาดตาเธอรู้ตัวหรือเปล่าเธอรู้ตัวหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเขายังดูแลเธอดีฉันถ้าเกิดว่าเขาดูแลเธอไม่ดีเขาเธอกลับมาเธอรู้ตัวหรือเปล่าตอนนี้ฉันเองก็ไม่รู้เลยโปรดเธอลืมมันไปสักที yeah อ๋อถ้าเกิดว่าเขาไม่รักเธอเธอควรกลับมาเธอควรรู้ตัวเปล่าตอนนี้ฉันก็ไม่รู้เลยฉันก็ไม่รู้อะไรเลยทุกอย่างทุกสิ่งที่ฉันจะขอโทษที่ฉันทำตัวเหี้ยแล้วก็ทำตัวเร็วๆกับเธอไว้ฉันขอโทษที่ฉันทำตัวจี้จิกทำตัวจี้ทำตัวควายไปบ้างสิ่งที่ลืมแต่ว่าตอนนี้ทำไมต้องจดจำและเพลงแบบของเธอที่ฉันได้พูดและทำไมต้องกดฟังตอนนี้ฉันนั้นก็อยากแต่งเพลงนี้ให้เธอฟังอยากเขียนเพลงนี้ให้เธอฟังแล้วก็อยากแรปเพลงนี้ให้เธอฟังเดี๋ยวโปรดเธอลืมมันไปสักที เรื่องราวที่ผ่านมาเป็นปีเอง ฉันบอกให้เธอรู้ไว้ ฉันก็รู้ตัวดีว่าเธอไม่ชอบคนแรปน้อยฉันเขียนเพลงนี้ก็เขียนเพื่อเธอเธอรู้ตัวหรือเปล่าว่าฉันยังรักเธอเธอรู้ตัวหรือเปล่าเธอยังรักฉันเปล่าตอนนี้ฉันก็ได้อยากจะบอกให้เธอได้โปรดเธอลืมมันไปสักทีไอ้ ผ่านมาเป็นปี